ก่อนนะครับ เมื่อที่เขาปิดเนี่ยตามจดหมายที่เซนโยจำได้ไหมครับที่ผมไปแถลงข่าวแล้วร้านนั้นถูกปิดเนี่ยโดยที่ว่า อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก แจ้งคำสั่งพักใช้ใบอนุญาตให้จำหน่าย นะครับ หรือ สมุนไพรแปรรูปสมุนไพรอันนี้ต้องทราบก่อนนะครับเขาไม่ได้ปิดเพราะเปิดหน้าโรงเรียน แต่ปิดเพราะว่า ไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขการอนุญาตกรณีไม่รายงานข้อมูลแหล่งที่มาการนำไปใช้และจำนวนที่เก็บ เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆว่ากรมการแพทย์เนี่ยนะแผนไทย ไม่มีกฎระเบียบ โดยปัจจุบันเนี่ย นะครับ ร้านกัญชาเนี่ย ซึ่งอยู่หน้า โรงเรียนเนี่ยพบเป็นจำนวนมาก ไม่มีกฎระเบียบคุมเลยต้องใช้กฎระเบียบว่าเงื่อนไขไม่รายงานนะจำนวนกัญชาแล้วกันนะอันนี้ให้คุณดูว่าที่นี่ก็อีกที่หนึ่งใจกลางเมือง นะครับเห็นชัดๆอ่ะเปิดเลย นิดเดียวเอง ช่วยให้คุณช่วยดูหน่อยอัสสัมชัญนะ เนี่ยเดินไป เดินไป ซึ่งบริเวณนี้คือถนนเจริญกรุงนะครับ นะ ก็เหมือนกันฮะคือถ้าคุณไม่กำหนดเนี่ยคุณก็จะเจอแล้วอ่ะเจอแล้ว ร้านกัญชาเนี่ย เห็นไหมเห็นป้ายไหม เห็นยัง เห็นยังเพราะฉะนั้นลูกหลาน ของพวกเรา ลูกหลานของพวกคุณลูกหลานของผมลูกหลานของคนอื่นๆก็จะเจอปัญหานี้แหละครับเจอปัญหาเดียวกันซึ่งแน่นอนครับถ้าผมไปเมื่อไหร่ผู้ปกครองก็ต้องมาอีกหลายพันคน นะผมจึงเรียนไปให้ท่านเนี่ยนะนายธงชัยเนี่ยอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกเนี่ย ท่านต้องเลือกแล้วล่ะครับเพราะไอ้กฎที่ท่านใช้เนี่ย ร้านพวกนี้ก็ไม่ปิดนะครับเพราะคุณไม่มีกฎระเบียบ ดังนั้นท่านต้องรีบจัดการนะ เพราะถ้าไม่รีบจัดการเนี่ยผู้ปกครองทั้งหลายเนี่ยที่เขามีลูกมีหลาน เขาก็ไม่ต้องการให้ร้านกัญชาไปอยู่ใกล้โรงเรียนหรือเปล่า นี่ขนาดโรงเรียนอัสสัมนะครับ นี่ขนาดอยู่ใจกลางเมืองสีลมนะ คุณแค่ข้ามถนนมาเยื้องๆเนี่ยเปิดแล้วเซนโยอยู่หน้าโรงเรียนไอ้นี่ก็อยู่หน้าโรงเรียนเยื้องไปหน่อย ซึ่งคุณไม่มีวิธีการป้องกันเลย แต่คุณอ้างเอาเหตุว่าไม่แจ้งจำนวน สมมติว่าเขาแจ้งจำนวนคุณก็แสดงว่าเขาเปิดได้ใช่ไหมเปิดติดโรงเรียนก็ได้ อันนี้ผมจึงฝากไว้ก่อนที่คุณจะกลับว่าอันนี้เป็นประเด็นซึ่งผมติดตามอยู่ผมไม่ได้ละทิ้งนะครับอันนี้ง่ายๆเลยใจกลางเมืองไปดูเมื่อไหร่ก็เจอเมื่อนั้นนะครับส่วนที่อื่นๆนะครับจะต่างจังหวัดจะไม่ว่าชลบุรีพัทยาขอนแก่นนะหรืออีกทั่วประเทศไทยซึ่งมีลักษณะเดียวกันขอเปิดอีกรูปหนึ่งที่ น้ำกระท่อม ที่นักเรียนใส่ชุดกางเกงขาสั้นไปเข้าไปกินเลย ให้คุณดูนะครับซึ่งผมทำการบ้านตลอดและผมเห็นว่าเนี่ยตกลงเนี่ยคุณต้องดูนี้ด้วยนะน้ำกระท่อมอะไรวะ บวกวันเนี่ย ฮะ พวกกันเนี่ยใช่ไหม นี่ใช่ไหมนักเรียนใช่ไหม ใส่ขาสั้นไหม เนี่ยอย่างเงี้ย ผมถามว่าอย่างเงี้ยคุณปล่อยได้ยังไงกรมการแพทย์คุณเอาเจ้าที่ไปตรวจบ้างหรือเปล่าคุณปล่อยให้เขาค้าขายกันอิสระเสรีแบบนี้ เที่ยวนี้หมดนายอนุทินก็บอกไม่อยู่แล้วนะดังนั้นข้าราชการอย่างอธิบดีกรมการแพทย์คุณต้องดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งหรือเปล่าไม่ใช่ว่าคุณนอนหลับไม่รู้นอนคูไม่เห็นนะ ผมถามว่าคุณทำอะไรก็คุณเป็นคนออกเรื่องไปสมุนไพรกระตามกระท่อมก็เป็นสมุนไพรเด็กนักเรียนใส่ขาสั้นอย่างเงี้ยใช่เด็กนักเรียนไหม ใช่ ใช่เด็กช่างไหมใช่ นะและคุณให้ผมทำยังไง นะผมเองไม่มี กำลังผมก็จำเป็นต้องอาศัยคุณไปบอกเขาบอกนี่คุณดูดิเนี่ยเห็นไหม แล้วคุณจะไปทำอะไรเขาได้ เพราะคุณไม่มีกฎระเบียบตั้งแต่ต้น และมันก็ถามว่ามันเกิดมาจากใครก็ต้องเกิดมาจากนี่แหละกรมเนี่ยอะไรเนี่ยเนี่ยเจ้าชอบเนี่ยกรมการแพทย์แผนไทยเนี่ย และแพทย์ทางเลือกเนี่ยตกลงเลือกอย่างแบบไหนเลือกให้เด็กด้วยเปล่าเลือกให้เด็กเข้าไปนั่งด้วยใช่ไหม เนี่ยคือสิ่งที่เห็น ก็อยากจะบอกคุณไว้ว่าสิ่งที่บอกเนี่ย ล้วนมีหลักฐานหมดนะครับและหลักฐานต่างๆเหล่านี้ก็จะต้องนำไปไหนครับนำไปสู่กระบวนการของการพิจารณาไม่ว่าทางสภาไม่ว่าของศาล นะครับรวมทั้ง ในกฎอะไรวะ มาตรา กฎกระทรวงมาตราไอ้นี่อีกอ่ะมึงไม่เปิดให้หมดแล้วปะโถเอ้ยรูปอ่ะ เนี่ย ไหนๆเขามาแล้วก็เปิดให้เขาดูหน่อยนะครับอันนี้ร้านอยู่นี่นะเปิดให้ครบทุกรูปสิครับ นะ มาไหนๆมาร้านกัญชาแล้วอ่ะเนี่ย อันนี้ขายในเน็ต นะคุณก็คิดดูแล้วกันในเน็ตมันจะ ต้องไปเด็กก็สั่งได้เปล่านี่ขายในเน็ตกัญชาซื้อในเน็ตบุหรี่ยังซื้อไม่ได้เลยแต่ซื้อกัญชาได้ก็ไม่มีกฎระเบียบอีกอ่ะเปลี่ยนรูปตัดไปนะอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ได้เป็นกัญชาทางการแพทย์นะครับดังนั้นเปิดให้คุณดูเพื่อคุณจะได้เข้าใจนี่เห็นไหมซื้อในเน็ต ทีนี้ สั่งได้หมด ออนไลน์ นะ อ่ะนี่แล้วนี่หนักก็มันก็มีตู้กาแฟกัญชาอีกเอาแล้วอย่างนี้คุมยังไง นี่รองเท้านักเรียนหรือเปล่าร้านกัญชาอีกพลังใบ นะ เห็นไหมใช่ไหม นี่อะไรบ้องเหรอไม่ใช่ คือมันเป็นเรื่องเลวร้ายที่สุดผมจะบอกคุณให้ในการที่คุณเอากัญชาและอ้างว่าเป็นสมุนไพรและเป็นการแพทย์นี่ก็เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมบ้องต่างๆเนี่ยนะรูปตุ๊กตารูปตุ๊กตุนนะและคุณก็เอามาพีนะครับมันไม่จบ มันไม่จบมันไม่ใช่ว่าหมดการเลือกตั้งแล้วผมเลิกรณรงค์ไม่ใช่ครับแต่ข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ย เนี่ย20 บาทกาแฟผสมกัญชาโอ้โห โอ้โหคุณป้องกันยังไงผมอยากรู้ นี่ไอ้ร้านเนี่ยที่อยู่ตรงหน้าโรงเรียนอัสสัมเนี่ยร้านเนี่ย เนี่ย ช่วยหน่อยเถอะนะเพื่อลูกหลานของพวกเรา นะมันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงจนผมพูดจริงๆนะ ข้อมูลผมเยอะจนผมไม่รู้จะไปพูดกับใคร นะผมฝากคุณไว้หน่อยเถอะ นะคุณอาจจะไม่ชอบนะเพราะคุณอยากจะได้ประเด็นของไอ้จีนเทาแต่เรื่องนี้มันเกี่ยวกับลูกหลานเรา